ตอนนั้นมันมันชาตอนนั้นมันไม่รู้อ่ะตอนไอ้ตรงนี้กระจกมันแตกไงว่ามันเจ็บๆเอามาดูเห็นกางเกงอะไรเงี้ยเป็นรูไปอะไรเงี้ย แล้วมันก็ร้อนๆเอามือคะ ล้วงเขาดูว่ามันร้อนร้อนอะไรเงี้ยใช่ไหม งัดมาก็เป็นลูกปืน
อยู่ในขา
นะก็ติดอยู่ผนังอ่ะก็อยู่ผนัง
แต่มันไม่เข้าไป
ไม่เข้า
มันยิงตลอดในขณะที่ขับ
นะ เราก็ตามหลังพอจะแซงบอกแบงค์จะแซงตามตูดแล้วได้ยิงไม่ถนัด
มีจังหวะที่เราเบียดพยายามให้เขาหล่นข้างทาง
มีแต่มันก็ไปมันทั้งยังแตกกันแหละ
ก็ตะบี้ตะบันไป
นะ
จนไปหยุดที่สะพาน
นะ
ทีนี้มีของดีอะไรทำไมยิงไม่เข้าเขาโชว์พระกันทุกคนและเหลือของผู้กองผู้กองโชว์หน่อยนี่เป็นหลวงพ่อโสธรเหรอคะ
ครับ ก็หลายปีนะ
แคล้วคลาด
ไม่รู้ไม่เคยลองเลย
<laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมคะ
นะ
ใส่องค์เดียว
เดียว
ตลอดเลย
ครับ
ปาฏิหาริย์หลวงพ่อมั้งเนี่ย <laughs> ในในชีวิตรับราชการของพี่พี่อุกฤษเนี่ยค่ะเคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนไหมที่มีเหตุปะทะยิงกันแล้วมันก็ยิงไม่เลือกแบบนี้ค่ะ
ต้องสมัยอยู่ชายแดน ก็ขึ้นต้นไม้มันมันก็ยิงไอ้เขมรก็ยิงหนหนึ่ง แล้วก็ไปป่าไร่ก็ไปกู้ระเบิดกู้อะไรเงี้ยก็ไม่เคยเป็นไร
อยู่นี่มาสามสิบปี
นะ
เคยมีเหตุการณ์ระทึกขวัญแบบนี้ไหมคะ
ไม่เคยไม่มีอ่ะมีครั้งเนี้ย แล้วมันก็เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ธรรมดา
เคยถูกยิงนี่ครั้งแรกนะ
นะ
ยิงไม่เข้าด้วยนะ
ครับ
มันยิงมันยิงเขาเจ็บอยู่ เฮ้ยเร็ว ครับมีคนเจ็บหลายรายครับคนเจ็บหลายรายครับโดนยิงครับ
รถเดี๋ยวขับไปส่งโรงพยาบาลดีกว่านะ
เฮ้ยตำรวจเอาไปส่งได้ไหม
เขาโดนยิงเนี่ย
โดนยิงเหรอโดนยิงครับโดนยิง มาเอาดิ มาดิ มาเอา มาดิ
ตำรวจเอาไงให้คนขับไปส่งไหม
จังหวะที่เลื่อนขึ้นเลื่อนตัวเองขึ้นไปน่ะก็ลดปืนลงเพราะว่าคนเจ็บอยู่มีประชาชนอยู่ในรถที่เจ็บอยู่เราต้องลดปืนลง จังหวะลดปืนลงแล้วตัวเราไปโผล่หน้ารถเลโว่นั่นแหละเป็นจังหวะที่ปุ้งออกมาโดน
ค่ะ
เข้าพอดีเลยกลางตรงช่วงใต้ราวนมฝั่งซ้ายจะเป็นช่วงหัวใจพอดีรู้แล้วว่าโดน
อืม ล้มเลยไหม
โดนแล้วก็ ก็เลยต้องม้วนตัวลงม้วนตัวลงเพื่อหลบวิถีกระสุนต่อไปอีก
พี่ใส่พระอะไรหรือเปล่า
อ๋อก็มีครับ
ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ พี่ใส่พระอะไรหรือเปล่า
อ๋อก็มีครับ
ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็ ครับ
อ๋อนี่ไง
ครับอ๋อ
ขอขอดูหน่อย
ก็ ครับ
อ๋อนี่ไง
ครับ
โทษนะพี่นี่หลวงหลวงพ่อโส
ครับ หลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจ
หลวงพ่อโสธร
ศาสตร์นะครับเนื้อ
อืม
เนื้อเนื้อเงินลอยองค์แล้วว่าน้ำทองกระจายทั้งองค์
หลวงพ่อโสธร ค่ะ
องค์นี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ
อืม
ครับ
เป็นเหมือนสององค์ที่ต้องห้อย
ครับ ครับ
คู่กัน
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> เป็นแรงยึดเหนี่ยวจิตใจหรือเปล่าแต่ก็
ให้เราทำงานได้เนาะ
ใช่ครับก็ถือว่าแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เป็นจริงนะเป็นจริงเพราะว่าตำรวจเราทุกๆคนที่ผ่าสมรภูมิมาเนี่ย เนี่ย มี ของบูชาหลวงพ่อหลวงปู่เนี่ย จะแคล้วคลาดหมดนะแต่ละเคสแต่ที่ผ่านๆมามีข่าวมีอะไรไหม จะจะเห็นแบบนี้บ่อยตลอด
ผมโดนหน้าอก โดนนะ เจ๊โดน ใส่เสื้อเปล่าพี่ ผมยิงเข้ารถมันไปนัดหนึ่งแล้วอ่ะ นิ่งแล้วอ่ะแสดงว่าโดนแน่เลย คุยแล้ววะเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ในรถคันดำอ่ะ
อยู่ใช่
ไม่ใช่มันลงไปแล้วมันลง
ไม่อยู่รถคันดำ
อยู่ในรถคันดำพี่
คันดำเนี่ย ไม่รู้ผมไม่เห็นนี่
ใช่ใช่อยู่รถคันดำยิงออกมา
มันอยู่ในรถอ่ะ
ตอนถึงก่อนตอนเข้า
เป็นคนขับหรือว่า
ก่อนเข้าเรื่องมอเตอร์
คนนั่ง
คนขับ
คนขับแล้วพี่หรอ
โดนยิงโดนยิง พี่เจ้
กู้ภัยด้วยพี่กู้ภัยกู้ภัย
ไอ้นั่นมันใส่ขาสั้นไอ้คนยิงอ่ะ
ไม่หนีแล้วหนีไปเลย
นอนนอนมาเร็ว รถไฟมายัง
ยังยังยัง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งร้ายแรงในชีวิตเลยไหมหรือว่าจริงๆแล้วผ่านเรื่องหนักกว่านี้มาแล้ว
ผ่านมาเยอะครับ
อือฮึ
ถ้าไล่จับยา ก็หลายครั้ง โอกาสโอกาสเสี่ยงมันก็มีสูง แล้วยิ่งมาทำงานแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
เราไม่เคยคิดหรอกว่าออกไปเราจะเจออะไร อันตรายแค่ไหนเสี่ยงแค่ไหน
อือฮึ
แต่คิดอย่างเดียวเราก็ต้อง save ตัวเองนะ
แต่ต้องรู้ว่าจะต้องหลบยังไงเพราะพี่รู้จังหวะที่จะหลบหลีก
โอ้โหขนาดหลบนะถ้าไม่หลบสงสัยจะแย่
ก็ยัง นี่โดนไปสามเม็ดนะนี่ขนาดหลบ
ถือว่าดวงดีครับ อีกอย่างคือ กระสุนพุ่งออกมา
อือฮึ
นึกถึงเลยนะ หน้าลูกหน้าเมียนึกถึงก่อนเลย
อือฮึ
เราเป็นอะไรเราแย่แน่ลูกเมียเราก็แย่
นี่มีของดีหรือเปล่า
มี
พี่บอกว่าขาเนี่ยโดนเต็มๆแต่มันไม่เข้าอ่ะ
มันไม่เข้าดีแล้ว
โอ้โหถือว่าโชคดี
มันเข้าโดนกระดูกหักแน่ๆ
มีหลวงพ่ออะไรที่ห้อยประจำ
หลวงพ่อที่ห้อยประจำเป็น โสธรยอดยอดธง แล้วก็ไพรีพินาศ แล้วก็พระรอดลำพูน แล้วก็จะมี หนุมานของหลวงพ่อฟู มีสิงห์ ของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม แล้วก็มีตะกรุดของอาจารย์หม่ำนครศรีธรรมราช
นี่พี่พกทุกอย่าง
พกอยู่ในตัว
อยู่ในตัวอืม
คือพระชุดนี้ก็จะไปไหนก็ไปด้วยเพราะมันมีประสบการณ์หมด
อือฮึ
จะรถชนรถคว่ำ
ก็แคล้วคลาด
แคล้วคลาดเจ็บน้อย
ถ้าพี่คิดว่าหยุดมันไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้น
คนมีมีคนตายแน่นอน
ระหว่างทางที่มันไปเนี่ยเพราะมันจะไม่หยุด
ใช่ ใช่ ที่มันเสียหลักเพราะมันรีบด้วย อีกอย่างมันเป็นมันเป็นทางโค้งแล้วยางมันก็หมดสภาพแล้ว
มันก็เลยไปชน อืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่ตามแล้วมันวิ่งไปเรื่อยๆมันโอกาสหนีไปได้เรื่อยๆเหมือนกัน
อืม โอ้พี่มันแบบ คืออันอื่นอาจจะไม่ไม่เท่าไหร่เพราะมันไม่เห็น แต่จังหวะเสียวสุดที่หนูดูอ่ะคือจังหวะที่พี่หันโกโปรไปตรงรถเก๋งสีดำซึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าสีดำมีอะไรถูกปะแล้วมันก็มี
กระสุน
กระสุนเด้งออกมาจากรถเก๋งสีดำอ่ะอันนั้นน่ากลัวมากนะขนลุกตอนนั้นอ่ะคือคือไล่มาโอเคมันยิงมันจังหวะมันไม่ได้เห็นชัดเจนแล้วมันไม่ใกล้ขนาดนั้นไงแต่จังหวะแบบโอ้โหจังหวะยิงมาจากรถดำนั่นคือแบบวิกฤตมากตอนนั้นคือคนคนเจ็บ อีกคนยังไม่ลงมาเนาะยังไม่เห็นใครลงจากรถเนาะยังไม่มีเนาะ
ยังยังยัง ใช่
ณจังหวะที่ทุกคนพอมีอีกหลายที่ทุกคนไปไปหลบที่พงหญ้าใช่ไหม
ใช่
ก็ถึงจะมีพี่เขาลงแล้วมันก็ไป
ใช่
นานไหมพี่จังหวะนั้น จังหวะที่ยิงแล้วทุกคนหลบกันในพงหญ้า
สักสาม สามสี่นาทีได้นะคือทุกอย่างมันเงียบสงบแล้วไงหลังจากสิ้นเสียงปืนแล้ว มันไม่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแล้วมันก็ออกตัวไปซึ่งเราก็เห็นว่ารถคันนี้มันออกตัวไปแล้ว ก็ต้องออกแล้ว
ประมาณสามนาที
ประมาณสามนาทีสี่นาที
แล้วมันก็อยู่บนรถประมาณสามนาทีมันอยู่ทำไมไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
ปืนปืนในรถปืนในรถ ยิงทำไม ยิงไงไอ้สัตว์ยิงตำรวจทำไม ไอ้พี่ไปดูคนเจ็บเจ็บกี่คนอ่ะโดนยิงบานเลย ห้าหกคนอ่ะ แบงค์อยู่ไหน ไม่รู้ แต่คนเนี้ยยิงเป็นคนยิงตอนที่โดดลงมาจากรถ